นะครับได้รับเกียรติจากเจ๊ณีนะฮะมาเยี่ยม iwin180 ถึงพิษณุโลก
ค่ะ
ขับรถ 5 ชั่วโมงออกตั้งแต่เช้ามาถึงที่นี่บ่ายหลังจากได้พาเยี่ยมชมโรงงานแล้วก็ประกอบการอยากจะถามเจ๊ณีว่ามีความรู้สึกยังไงครับกับ
อือฮึ
iwin
สิ่งที่เห็นของ iwin เนี่ยคือว่านอกจากอลูมิเนียมเนี่ยทำอะไรได้หลายอย่าง ได้มีการเอาเทคโนโลยีที่เขาคือ
อืม อืม
หามาเองจากประสบการณ์ตัวเองเนี่ยมา modify แล้วก็พัฒนาต่อยอดให้มัน
อืม อืม
เด้นกว่าที่เราคิดอ่ะ
อืม
เพราะเราคิดว่าประตูอลูมิเนียมก็คือประตูอลูมิเนียมแต่ไม่คิดว่ามันจะหนึ่งสวยงามได้ด้วยนะ
อืม อืม
แล้วก็เปิดได้กว้างล็อกระบบพาโนรามาบอกตรงๆไม่เคยเห็น
ใช่
ไม่เคยเห็นมาเห็นที่นี่แหละมาเห็นที่นี่ประทับใจใครที่ยังไม่เคยเห็นว่ามันทำอะไรได้บ้างเนี่ยต้องมาดูถึงจะเห็นว่ามันทำได้มากกว่าที่คิดมีระบบบางอย่างที่เธอพัฒนาขึ้นมาเนี่ยมันทำให้งานยากอ่ะมันง่ายขึ้น
อืม อืม เจนีสามารถตีราคาอลูมิเนียมได้แล้ว
ใช่เข้าใจ concept ไงเข้าใจ concept แล้วก็เขาพัฒนาเหมือนกับซอฟต์แวร์นะทำให้งานยากๆมันง่ายไปมากเลย
แค่ อืม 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 อืม
อืม
ลูกชายทำอลูมิเนียมไม่เป็นแต่รู้แล้วว่าคิดคำนวณเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่
อ่า
ค่าแรงค่าประกอบเท่าไหร่
อืม
ใช่ไหมฮะนั่นแล้วเวลาเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำก็ทดเวลาของต้องไปเสียเวลาอีก3
อ่า อ่า
ปี 5 ปี
อ่า
จริงไหมฮะเพื่อให้มาแป๊บเดียวเรียนรู้วันเดียวแล้วไปฝึกฝนก็ทำได้คล่องแล้ว
อ่า ค่ะ
เป็นโอกาสทางธุรกิจด้วยไหมครับสำหรับกระจกอลูมิเนียมที่จะต่อยอดไปในอนาคต
ในสายตาพี่นะคิดว่ามันเป็นของที่ไปได้ไกลอ่ะ
ในช่วง เศรษฐกิจ
ยังไงยังไงบ้านก็ต้องมีอยู่ยังไงไงบ้านก็ต้องสร้างใหม่ขึ้นมานะคะบ้านเก่าก็ต้องซ่อมแซม
ใช่ ใช่ ไม่เพียงแค่ประตูหน้าต่างใช่ไหมครับอลูมิเนียมของ iwin ทำเงินด้านอื่นๆได้อีกใช่ไหมฮะตู้เสื้อผ้า
อ๋อโอเคตู้เสื้อผ้าด้วย
สวยไหมครับ ตู้ครัว
ประตูหน้าต่างประตูรั้ว
เฟอร์นิเจอร์ที่เจนีคิดว่ามันเป็นไม้หรือว่าอ้าวนี่มันอลูมิเนียม
<laughs> บานเกล็ด อ่าใช่ใช่เพราะว่ามันทำลายได้แล้วเดี๋ยวนี้สวยเหมือนไม้สวยเหมือนไม้ต้องไปดูต่อเพิ่มเติมนะมัน
ใช่ไหม ใช่ ใช่ ต้อง <laughs> เอาเพื่อนๆใครสนใจนะครับแล้วก็อยากต่อยอดให้กับลูกหลานที่จะมีธุรกิจที่มั่นคงนะฮะแต่ว่าทั้งหมดทั้งนี้ไม่ใช่
ต้องไปดู
iwin เป็นทางเลือกที่สำเร็จนะครับความพร้อมความตั้งใจของทุกคนที่จะทำให้สำเร็จนั้นไม่ใช่เพียงแค่เครื่องมือพวกนี้แต่มันต้องตัวคุณเองด้วย
อือหือ
ว่าตั้งใจจริงความสำเร็จไม่ว่าอาชีพไหนก็ได้ทั้งนั้น นะฮะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ๊ณีอย่างมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณ
อืม
ขอบคุณเฮียตงด้วยค่ะคุณสุทัศน์ขอให้เฮงๆรวยๆประสบความสำเร็จนะคะคนนี้นี่ทำอะไรก็ทำจริงนะคะ
ครับผม ครับผมครับผม <laughs> นี่ นี่พาลูกมาเรียนรู้ด้วยนะเดี๋ยวไม่แน่นะเดี๋ยวไม่แน่อาจลูกอาจจะไม่ใช่คนกรุงเทพอาจจะเป็นคนอุดรก็ได้
<laughs> ใช่ใช่ใช่
<laughs> อาจจะไปรวยเพราะดวงเถ้าแก่มันเข้ามามากกว่าดวงลูกจ้าง
<laughs> ค่ะงั้นต้องไปดูต่อ
<laughs> โอเคครับครับ